คนนี้ครับ ต้นทุนที่มาสามีป่วยเจอวิกฤต วิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ครับ เป็นวิกฤตที่เราไม่สามารถควบคุมได้ หรือผมจะเรียกมันว่า uncontrolled factor ทำให้การทำธุรกิจของเขาเอง ล้มแบบไม่เป็นท่า และก่อนที่เขาจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายที่บริษัท The Icon Group เขาถึงกับต้องเสียอะไรบางอย่างไป ก่อนที่เขาจะได้อะไรบางอย่างกลับมา พบเจอเขาเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเหมียวครับ
มนภัสเหมียวมาตินสวัสดีค่ะ เหมียวเป็นศรีภรรยาของพี่โดมาตินศิลปินร็อก เก้าสิบ ไม่ได้มามือเปล่านะคะ แต่เอาหัวใจมาฝากค่ะ ส่วนตัวเหมียวเองค่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับท่องเที่ยวมากว่า ยี่สิบ ปีค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่ดีมากๆทำให้เราสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ และเมื่อปี หกสอง ที่ผ่านมาค่ะ เหมียวก็เจอวิกฤตชีวิตอย่างหนัก พี่โดมป่วยเป็นเนื้องอกในสมอง การผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ แต่สิ่งที่ตามมา พี่โดมอ่อนแรงแบบถาวรค่ะ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และไม่สามารถเดินได้ค่ะ ระยะเวลาสองปีที่เราดูแลรักษากันมา แต่เสาหลักพังลงในพริบตา เหมียวผู้หญิงคนเดียวที่ต้องแบกรับภาระ สามีที่ป่วยและต้องรักษาเป็นเวลาสองปี ลูกสองคนกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ มันร้ายแรงที่สุดในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง เหมียวไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมา เหมียวจะเอาเงินไหนซื้อข้าวให้ครอบครัวกิน เหมียวไม่รู้แม้กระทั่งว่าบางวัน มันต้องกินน้ำแทนข้าว แต่เหมียวไม่เคยจะยอมแพ้ค่ะ ภาพจำที่มันบอกกับตัวเองว่าเหมียวจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คนที่เหมียวรักมีชีวิตที่ดีขึ้น และฟ้าหลังฝนกำลังจะสดใสค่ะ พี่โดม มีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น เหมียวเริ่มกลับจะมารับงานทัวร์ได้ แต่เราก็เจออีกหนึ่งวิกฤตค่ะ คือวิกฤตโควิดค่ะ รายได้ที่เรากำลังคิดว่ามันคือรายได้ในอนาคต มันหายไปในพริบตา ธุรกิจแรกที่เจอผลกระทบคือ ธุรกิจการท่องเที่ยวและงานบันเทิงค่ะ แต่หมอยังเชื่อมั่นเสมอว่าทุกวิกฤตมันต้องมีโอกาส และหมอก็โชคดีที่สุดในชีวิตค่ะ ที่หมอมาเจอคอร์สเรียนออนไลน์ของ The Icon ค่ะ เหมียวเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ ฟังจบไปสามวันค่ะอาจารย์บอกว่าที่นี่ลงทุนครั้งเดียวแต่มันเก็บเกี่ยวรายได้ตลอดชีวิตแค่ยืนอยู่หน้าโรงเรียน ถึงกับอ้าปากค้างนี่มันโรงเรียนหรือโรงแรม กลับมาที่บ้านนั่งอยู่คนละมุมบ้าน และจับเข่าคุยกันค่ะ ตื่นเช้ามาหมดตัดสินใจปิดบริษัททัวร์ค่ะเลือกเส้นทางเดียวคือขายของออนไลน์กับ The iCon ค่ะ โอกาสมักจะมาในวันที่ไม่พร้อมเสมอเหมียวตัดสินใจขายบ้านเพื่อมาเปิด dealer ทำธุรกิจกับ The iCon ค่ะ บ้านที่มันเป็นที่ซุกหัวนอน บ้านที่มันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายแต่วันนี้หมดเชื่อมั่นว่าที่นี่สามารถให้ผลลัพธ์อย่างที่เหมียวต้องการได้ ตัดสินใจขายบ้าน ทั้งๆที่ไม่รู้เลยว่าออนไลน์ทำยังไงทั้งๆที่ไม่รู้เลยซ้ำไปว่าจะเจออะไร แต่สิ่งที่มันมีเลยค่ะคือความเชื่อค่ะ หมดเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่เหมียวเลือกและมันคือการเดิมพันด้วยชีวิตคนทั้งครอบครัวของเหมียวค่ะ และที่สำคัญค่ะเหมียวซื้อบ้านให้กับแม่มูลค่ากว่ายี่สิบล้านบาทค่ะคนในภาพนี้คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิต แต่วันนี้ค่ะแม่ต้องภูมิใจที่สุดในตัวผู้หญิงคนนี้ อย่าให้น้ำลายราคาถูกของใคร มาทำลายความฝันราคาแพงของเรานะคะ วันนี้ค่ะบอส